สเกลนี่สัตว์มันจับกูอยู่ไอ้เหี้ย เอ้ยห่าเอ้ย ต้องไม่บอกไอ้ห่าเอ้ย เกือบตายเหล่ากู เล่นกันเหี้ยอะไรกันวะอย่า มึงเล่นมันเต็มที่หน่อยดิเหี้ยช่วยหน่อยสัตว์ สู้ได้สบายห่าเอ้ย skill เหนือกว่าเยอะไอ้เหี้ย หมูจะได้ BKB อยู่นู้นเออแม่งปอชิบหาย20 วินู้ดีเลมเกิดนู้มึงก็ดูดิมึงก็ตีเท้าไปต่อไปสักทีสองทีก็ได้ค่อยกลับบ้าน ใครว่าอะไรมึงเหรอ ถ้ามึงไม่ดันทางมึงก็กลับบ้านนี่เตรียมพร้อมซื้อเทมซื้อยาซื้อมานา รอบวกใหม่นี่ มึงทะลึ่งตึงตังไอ้สัส เอาได้ตัวหนึ่ง รอบวกเลยรอบวกเลย ตัวปืนอะ ตัวปืนอะระวังดิได้คลิปก่อนดิสัตว์ ให้มันเปิดแมปมึงอยู่ได้เออวันตายวัน ไอ้เหี้ยพูดโง่โง่ กูสตันไปอ่ะกูตายสัตว์ กูจะบอกมึงมีโดดสวนเข้ามาก็ได้ ไอ้เหี้ยมึงเลมั้งไอ้เหี้ยกูตันได้กูตันเองไอ้สัตว์ มึงรอไปนี่เฮ้ยไม่ต้องสตันหรอกมึงจะเอามึงกูถามนี่มึงจะเอาสตันทำไม ในเมื่อมึงมีใบมึงมีตบแล้วเพื่อนตบสวนกลับไม่ได้นี่มึงมีทั้งหมดอ่ะมึงมีของลักกี้มึงมีของสไนมึงมีวินวอล์กมึงมีของโบนไอ้เหี้ยครบอ่ะฮีโร่มึงอ่ะ ไอ้ห่าโวยวายสัตว์ฉัดหน้ากูว่า ตันไปไม่ใช่มึงจะกล้าตีนี่กูเห็นนั่น หยบใต้โหงรอนุ่ยรอเพื่อนครึ่งโหลดใกล้ตายนุ่ย ค่อยตบทำสกอร์เอาลอยสัตว์เหมือนกันเลยกับโมล็อกไอ้เหี้ยโยกโยกโยกจังหวะรอลัดคิด แหม ว่ายักษ์หรอก มึงจะฟาร์มแข่งมึงแข่งกันฟาร์มเหรอ skill สวนไปดิมาริเคนตายมึงตายมึงถ้ามึงอย่างเงี้ยมึงตาย ตายแบบไร้ค่าไอ้เหี้ย แล้วกูก็ตาย แล้วรู้อยู่นี่มึงโดนตบถ้ามึง skill หนึ่งวิ่งไปแปลงร่างตบดูดเลือดไอ้สัตว์เฮ้มึงก็กากไอ้ห่าเอ้ย มึงควายเหมือนที่หมูล็อกว่าจริงๆเหรอมึงงั้น ดูมึงโอ้โหถ้ามึง skill ไปอ่ะโอ้โหมีลุ้นไอ้สัตว์ฟินอ่ะมึงแปลงร่างทุบตายอ่ะ ไอ้นี่ไม่รู้แล้วว่าตายยังจะวิ่งจนตายสัตว์กูรู้เลยว่าตายห่าเอ้ย เดดวูดมันไม่มี skill แล้วตบแม่งเลยตะเกา ตีคลิปไปตา บายใจ เฮ้มาริเคนมึงหยุดเลยมึงอยากถ้ามึงเก่งมึงพูดคำนี้มากูจะไม่ว่ามึงเลยเว้ยแต่นี่เรื่องง่ายๆมึงโง่อ่ะ
หุบปากมึงนะมึงเหรอ
มึงไม่ต้องแหลงมากเลยนี่ไม่ต้องพิมพ์นี่มึงงั้น
หุบปากมึงนะ เอ้หุบปากมึงนะ
บวกให้เป็นตามมึงงั้น
เออมึงกันหยัดปากเข้าไปนะ ดีเร็ว เงียบไปแล้วอะพักนึง
เฮ้มึงอะหมูล็อกโอ้ยห่า
ก็ เอ้ก็เองนะอย่างเงี้ย
เฮ้ ถ้าว่าช่วยกูเล่นดีๆนะเว้ยเฮ้ถ้ามึงเล่นดีกูไม่ตายหรอกไอ้สัตว์ นี่อะไรอยู่เห็นแก่ตัวเพน เล่นมาหมาหรอกคิดว่าคิวมากตายน้อยมึงคิดว่ามึงเก่งเหรอ ฮะก็ดวลตรงนั้นเหรอ กูเห็นบวกบ่ยืนจับใครหรอกพวกมึงกัน ยืนยำโดหรอกไม่ใช่บวกกันนี่ อสู้ไม่ได้สัตว์ skill อโลเพใช่ไหมไอ้ห่าเอ้ย โอกากากเราเบอร์ skill แม่สเกลใบทีเดียวนี่ให้ได้วูดมันจับสักทีนึงนี่พอได้วูดเข้ามาปุ๊บใบแตกบับ ทำอะไรไม่ได้ทั้งทีมเลยทีมหนึ่งนั้นถูกใบทั้งหมู่นี่ แล้วก็ทืบอันนี้ กูตบแป๊บเดียวหรอกอันนี้ไม่ กูเห็นไม่ใบเหี้ยอะไรเหรอ ใบเหี้ยอะไรมึงเหรอ เหี้ยหวาดน้ำยังไม่วางเลยสัตว์สเกลเว้ย เล่นหมาหมาหรอกมึงกัน ทำแหลงมากได้กูเห็นทำเซียนโชว์นี่ skill ลงหัวกูเพน ทั้งเดดวนติทั้งเมียนติหัวกูทั้งนั้นถ้ามึงใบสักหน่อยอ่ะมันไม่ได้ skill แบบนี้หรอกไอ้เหี้ยเอ้ย มึงเล่นที่กูแหลงนี่มึงเอาไปคิดตาที่กูแหลงนี่มึงเอาไปคิดตา
เปิ้ลเลยอ่ะผมจะได้กูมัน คือต้อง ในสิคือต้อง